ที่หอประชุมอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสาชัย แจ่มประสิทธิ์สกุล นายอำเภอศรีเทพ มอบให้กับนายณัฐวุฒิ พวงทรัพย์ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงของอำเภอศรีเทพ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอศรีเทพที่ 9 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักศรีเทพ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีเทพ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอศรีเทพ และเจ้าหน้าที่ทหาร ชปรส ที่ 2 ม 3018 ดำเนินการตรวจปัสสาวะผู้เข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกิน ข้าราชการทหารกองประจำการปี 2562 โดยมีเป้าหมาย 569 คน ผลการดำเนินการดังนี้ จำนวนที่ตรวจ 425 คน พบสารเสพติดในปัสสาวะจำนวน 31 คน แยกเป็นยาบ้าจำนวน 16 คน และเป็นกัญชาจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 7.29 นำส่งศูนย์เพื่อการคัดกรองดำเนินการต่อไป สำหรับบรรยากาศการตรวจเลือกทหารกองเกินข้ารับราชการทหารกองประจำการเป็นไปอย่างคึกคัก โดยมีชายไทยที่เข้ารับการตรวจเลือกทหารดำเนินการจับใบดำใบแดงจำนวน 103 คน และมีผู้สมัครใจ 144 คน